ตอนนี้ถึงไหนแล้วจ๊ะ
นิพพาน
ค่ะ
นิพพาน กราบกราบไปเจอ พระบรมพุทธเจ้าเจอไหม
เจอ
เจอ
พระพุทธเจ้าองค์ปฐม พระพุทธเจ้าละล้านพระองค์ วันนี้เจอกี่ล้านพระองค์จ๊ะ
5 ล้าน
5 ล้านพระองค์เนาะ แล้วกราบองค์ท่านแล้วก็นำของไปถวาย เจ้านำอะไรไปถวายวันนี้
เอาขนมน้ำ
ขนมกับน้ำเนาะ ถวายให้ทุกพระองค์เลยนะ ถ้าครบแล้วบอกด้วยนะ
โอเค
ข้าวครบหรือยัง ต้นรักครบยังจะลูก
ไฟฟ้าเขาบอกว่าอยากให้ใคร มาก่อกวนไม่งั้นสมาธิมันจะหลุดเพราะว่าหนูยังไม่ได้เก่งอะไรมาก
อ๋อ
เขาเสียงดังกัน
พูดดังๆหน่อยนะ เพราะยายฟ้าไม่ค่อยได้ยินหนูเลย <laughs> ยายฟ้านั่งไกลนะ
ไฟฟ้าเงียบมา
เหยียบใกล้ๆใช่ไหม
หนูถวายหนูเขาบอกว่าให้
ถวายเรียบร้อยหรือยัง
ถวาย
เรียบร้อยแล้ว
เขากราบท่านเขาบอกว่าถ้ากราบเสร็จแล้วเขาจะให้พร เขาบอกว่าขอให้เด็กดี มีเด็กดีขอให้รวยๆ
อืม
เขาบอกว่าไปถ้าไปนรกต้องพูดสุภาพสุภาพ
ต้องพูดสุภาพเนาะ ต้นรักล่ะท่านสอนเหมือนกันไหม
สอน
ใบตองล่ะลูก
สอน
สอนเหมือนกันใช่ไหม ตอนนี้หนูเห็นอะไรบ้าง
เห็นตอนนี้เข้ามานรกแล้ว
ฮะ
หนูเข้ามานรกแล้ว
ต้นรัก ใบตองมาที่นรกแล้วใช่ไหม นำของไปถวายเห็นองค์ท่านทำอะไรอยู่ท่านแต่งชุดแบบไหน
สีแดงจุงกระเบ
สีแดงผิวแดง
น จงกระเบน ตัวเขาแดงๆแล้วก็หนูเจอคนโดนน้ำร้อนกรอกปากไม่แน่ก็น้ำกรด
ตอนนี้เขาพิพากษา อะไรอยู่หรือหนูไปเดินดู
หนูไปเดินดู
ไปเดินดูท่านพาไปเลยใช่ไหม
มีคนปีนต้นงิ้ว มีคนปีนต้นงิ้วด้วยอีกาจิกหลัง
อืม
อีกาจิกเต็มไปหมดเลยเพราะหล่นลงมาอ่ะเพราะหล่นลงมาก็ต้องปีนขึ้นมา บางคน บางคนก็ โดนน้ำร้อนกรอกปากบางคนก็โดนหอกแทงปากบางคนก็ต้องปีนต้นงิ้วบางคนก็โดนถีบตกลาวา
เขามีความผิดอะไรหรือ บอกได้ไหมบอกทีละข้อได้ไหมลูก
หนูขอบอกแล้วก็ให้พี่ๆบอกต่อนะ หนู อย่างแรกคือ ปีนต้นงิ้วคือผิดผัวผิดเมีย อย่างที่สอง โดนน้ำกรด กรอกปากคือดื่มสุรา พี่ต้นรัก
ต้นรักต้นรักมั่งดิท่านบอกว่าไงบ้าง โดนตัดลิ้นอ่ะไปดูที่ตรงคนโดนตัดลิ้นดิโดนเพราะอะไร ถามท่านที่
คนโดนตัดลิ้นเพราะว่าพูดคำหยาบ
แล้วก็อะไรอีกแล้วก็มีอะไรที่หนูเห็นนะมีอะไรบ้าง